ไม่มีขอบเขต ไม่มีใครให้ใบประกาศนียบัตร สำเร็จชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกไม่มีเลยความโง่ เราพากันโง่ พากันโง่อยู่ตลอดเวลา ความโง่อันนี้แหละจึงทำให้เราจม ให้เราไม่สามารถจะฟื้นฟูขึ้นมาได้ โง่นั้นมีหลายอย่าง โง่ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ โง่ในการความคิดความไหว ในการโง่ในการที่จะเอาตนรอดปลอดภัย หลายเรื่องหลายอย่าง ความโง่ที่มักหมกมันในใจของเรา เราเรียนเท่าไหร่มันก็เรียนเรียนไปเถอะ ไม่จบไม่สิ้นสักที เรียนความฉลาดข้างนอก วิชาวิทยาศาสตร์แผนใหม่อะไรต่างๆ เรียนไปหมด แต่ตัวของเราภายในเนี่ยไม่รู้เรื่อง มันโง่อยู่ภายใน คือความผิดความถูก เกิดขึ้นในใจของตน คิดว่าตนดี คิดว่าตนวิเศษ อันนั้นแสนโง่ทีเดียว ถ้าเข้าใจว่าตนฉลาด ตนดี ตนวิเศษ ตน เลอเลิศ เลอสติปัญญาอุบายต่างๆ อันนั้นแหละเป็นโง่ที่สุด คนใดเข้าใจว่าตนฉลาดไอ้ตนโง่ คนนั้นฉลาดบ้าง พระพุทธเจ้าท่านเทศนาเงิน คนใดเข้าใจว่าตนโง่ คนนั้นขึ้นฉลาดขึ้นมาบ้าง เราเรียนวิชาทุกอย่างเรียนออกไปภายนอก ออกไปจากตัวของเรา ไม่ใช่เรียนเข้ามาในตัวของเรา เรียนส่งไป ปรุงแต่งออกไป นอกจากกาย นอกจากใจ คำว่ากาย คำว่ากายมาจากกายเนี่ย มันกลายออกไปจากนี่แหละ มันออกไปจากกาย มันกลายออกไปจากนี่แหละ มันกลายเป็นกายใช่ คือมันกายมันข้ามกายไปนั่นเอง ไม่เห็นตนของตน เปรียบเหมือนกับตาไม่เห็นลูกตา ตาไม่เห็น ไม่เห็นก้อนด้น โบราณท่านว่า ตากับกระด้นนั่นอยู่ด้วยกัน ไม่ทราบกี่ปีกี่ชาติ ไม่เคยเห็นเลย กระด้นเจ้าของไม่เห็นสักที ท้ายถอยนี่กระด้นคือท้ายถอยนั่นเอง ไม่เคยเห็นเลย นั้นอยู่ด้วยกันไม่เห็นอย่างนี้แหละจึงว่ามันโง่ฟังอยู่นั่นนะคือไม่เห็นตัวของเรา ถ้าหากเราเรียนกายเรียนใจ เหมือนกับเรียนหนังสือ เราเรียนสระกับพยัญชนะผสมกันได้แล้ว จะเขียนไปแต่ละเขียนไปเถิด ไม่มีที่สิ้นที่สุด มันนี่เรียนเข้ามาภายใน เรียนแล้วภายนอกมันส่งออกไปนอกแล้วโอ้นปรุงแต่งไปนอกเนาะไม่มีที่สิ้นที่สุดเรียนภายนอก เรียนเข้ามาในจบกันเลย ที่จะเรียนความโง่ให้จบต้องเรียนเข้ามาภายใน เรียนออกไปภายนอกไม่มีจบ แต่เขาก็ว่าจบเลยแหละ ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีอะไรต่างๆเขาก็ได้ปริญญาได้จบแล้วเรียนวิชา ให้คิดดูว่า วิชานั้นมันจบที่ไหน มันของที่ไม่รู้ยังเยอะแยะ มากมายกายกอง เรียนไม่จบที่ไหนความรู้มันเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อย วิวัฒนาการในสิ่งทั้งหลายในโลกอันนี้มันมีเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย มันไม่อยู่คงที่ เรามาพากันเรียนวิชา มาเรียนความโง่ค่ะนี่ คือเข้ามาในตัวของเรา มาเอากายกับใจนี่แหละ เห็นแล้วยังใจ คันไม่เห็นมันก็โง่อยู่นั่นเอง กายเห็นแหละอันนี้กายเห็นแล้ว มันเห็นจริงไหม มันเบื่อมันหน่ายมันคลายไหม หรือมันยังยึดยังถืออยู่ ความยึดของถือนั่นน่ะเรียกว่าไม่เห็นจริง อนัตตา คือของเราเป็นอนัตตา สิ่งพพัดวัตถุทั้งปวงหมดเป็นอนัตตา อนัตตาคือมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของเราจึงเรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ของไม่มี ของมีอยู่แต่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชา จึงเรียกว่าอนัตตา ไม่แก่มันก็แก่ไม่เจ็บมันก็เจ็บไม่ตายมันก็ตาย ให้พัดพากจากกันมันก็พัดพากไป ทำยังไงยังไงมันก็อยู่ในบังคับบัญชา อันนั้นแหละท่านเรียกว่าอนัตตา อันนั้นแหละท่านเรียกว่าอนิจจัง ของไม่เที่ยง ของไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังและเป็นอนัตตาเนี่ยมันจะก็เป็นทุกข์ เราเห็นแล้วหรือยัง เรียนกายกับใจ ใจเป็นคนเห็นกาย จึงโอมาเปรียบมันกับเรียนสระกับพยัญชนะผสมกันแล้ว ผสมกันแล้วต้องผสมกันได้แล้วต้องผสมไปได้หมดทุกอย่าง จะขีดจะเขียนจะอะไรต่างๆเรื่องราวต่างๆ เป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆเขียนไปหมด ออกจากสระกับพยัญชนะเท่านั้น ธรรมทั้งหลายก็ออกจากกายกับใจ ไม่นอกเหนือจากกายกับใจ ใจมาพิจารณาเห็นกาย ใครก็เห็นทุกคนน่ะเห็นกายแต่มันไม่เห็นจริง มันไม่เห็นเป็นอนัตตาไม่เห็นเป็น อนิจจังไม่เห็นสภาพตามจริงๆทุกอย่าง มันจึงถอนมันยังปล่อยวางไม่ได้ มันยังค่อยเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่ก็เพราะเหตุเห็นไม่จริงนั่นน่ะปล่อยวางไม่ได้นั่นน่ะ พระพุทธเจ้าท่านเห็นจริงอริยสงสาวกท่านเห็นจริง เรียกว่าเห็นอริยสัจ คือสัจจะของจริงนั่นน่ะ เห็นไม่ใช่เห็นอะไรเห็นสัจจะของจริงน่ะ อย่างที่ว่านี่แหละ รูปนี้เกิดมันเป็นอนัตตา รูปเป็นอนิจจังไม่ก็เป็นทุกข์อันนี้แหละเป็นสัจจะ แต่เมื่อเห็นไม่จริงก็เห็นได้เพียงเป็นสัจจะที่เฉย เห็นจริงลงไปแล้วจึงเรียกว่าอริยสัจจะ นั่นนั่นเป็นของจริงของแท้ของพระอริยเจ้า จะไปหาที่อื่นไกลเลย ธรรมะ เอาในตัวของเรานี่แหละ ผสมกันในที่นี้แหละ ให้ปรากฏเห็นขึ้นมาในที่นี้แหละ ใจเป็นคนเห็นกาย ถ้ามีกายก็ไม่มีเครื่องพิจารณา ไม่มีกายก็ไม่มีเรื่องทุกข์ ไม่มีอนัตตามีอนิจจังไม่มีทุกขัง มันมีกายมีอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นเหตุให้พิจารณาได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ก็ตรัสรู้ที่นี่แหละถ้าไม่ได้ไปตรัสรู้อื่นที่ไหนหรอก ภาษาวกทั้งหลายไปสำเร็จมรรคผลนิพพานก็มาสำเร็จที่นี่แหละกายกับใจนี่แหละ พวกเทพทั้งหลายมีแต่ใจ เพราะมีแต่กายทั้งปวงหมด ไม่ปรากฏ พวกพรหมก็ไม่ปรากฏรูปไม่มีรูป พระองค์ไม่ได้ไปตรัสรู้ไปตรัสไปเทศโน่นหรอก เทศมนุษย์ของเราอย่างหยาบนี่แหละ เห็นนี่กับตานี่แหละเรียกว่าเห็นด้วยตา ตาเห็นแล้วนะ มันไม่จริง มันต้องใจเข้าไปเห็นอีก มันเห็นตามันส่งออกไปนอก เห็นใจมันยังทัศนะคือเห็นโดยใจ ที่ท่านว่าญาณทัศนะ ทัศนะคือเห็นโดยกายด้วยตาญาณคือเห็นโดยใจ จึงเรียกว่าญาณทัศนะ เห็นด้วยใจคือมันชัดด้วยใจนั่นเอง ถ้าไม่ชัดไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าเห็นด้วยใจ เมื่อเห็นชัดแล้ว กายมันเป็นอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่อธิบายมานะ นั่นก็ปล่อยวางไป ปล่อยไว้วางไว้ตามสภาพ มันเป็นอนัตตาก็ปล่อยไว้ตามอนัตตา อนิจจังมันเป็นอนิจจังก็ปล่อยไว้ตามอนิจจังคือมันของไม่เที่ยงแปรปรวนอยู่เรื่อยไปก็ปล่อยไว้ตามเรื่องของมัน อนัตตาไม่ใช่ของเราก็ปล่อยไว้ตามเรื่องของอนัตตามัน มันทุกขังว่าเกิดเป็นทุกข์เพราะเหตุมันแปรปรวนก็ปล่อยไว้ตามทุกข์ จึงว่าเห็นมันเป็นจริงอย่างไรเห็นตามเป็นจริงอย่างนั้น เนี่ยถาพุทธังสมัปปญายรัฐบาล พระองค์เทศนา ควรเห็นจริง ตามเป็นจริงอย่างไร นี่จึงจะเห็น จึงจะได้ชื่อว่าเรียนความโง่ ไม่ใช่เรียนความฉลาด เรียนความโง่มันโง่ตรงนี้ไม่เห็นกายของเราไม่เห็นใจของเรานี่ แต่ไหนแต่ไรมาละ ทุกๆคนน่ะเกิดจะมาโง่อย่างนั้น ครูบาอาจารย์สั่งสอนแนะนำตักเตือนอะไรต่างๆ เพื่อให้รู้ของโง่นั่นแหละ ไม่ใช่เรียนของฉลาดหรอก ให้รู้ของโง่ทั้งนั้นแหละ ของที่ไม่รู้จึงค่อยเรียนนั่นแหละมันโง่ของไม่รู้น่ะ ของไม่เข้าใจจึงค่อยเรียนของไม่เข้าใจนั่นมันโง่ ผู้ที่เรียนทั้งหลายผู้ที่เข้าใจทั้งปวง ไม่ถือว่าตนฉลาด มันยังลึกซึ้งมันยังละเอียดมากยังมากเหลือมาก ความที่โง่อยู่นั้น ยิ่งเรียนเท่าใดยิ่งเห็นความโง่ของตนมากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราสอนสอนให้เราเรียนความโง่ไม่ใช่เรียนสอนให้เรียนความฉลาด เมื่อรู้โง่แล้วเห็นโง่นั่นเห็นรู้โง่เห็นโง่น่ะจะเรียกว่าความฉลาดก็ได้นั่นรู้โง่เห็นโง่แล้ว คือมันรู้มันเห็นนั่นมันฉลาด มันไม่รู้ไม่เห็นนั่นน่ะมันโง่